คุณคะดูค่ะอันนี้ก็คือบุฟเฟ่นะคะอดผ,ผงรี่สวัค่ะกับกับ้าเร่เนรีบแล้วนะคะนีวันดีนะคะบ้าพาเราอ่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญ อันนี้ก็คือเพื่อนของป้าบ้านะคะเป็นมาจากสกอตแลนด์ y ยูคอมฟรอมสกอตแลนด์ so can you introduce yourself what is your name I my name p is I am super granda super granda Kim and you w h a is your name Alfie Alfie okay where we going today beach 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 yes ค่ะ <c oughs> ก็เดี๋ยวเราบอาบจะพาเราไปไหนนะคะเดี๋ยวเราจะ <c oughs> ไปดูกันเลยนะคะเออเป็นวันหยุดยาวนะคะเขามา2อาทิตย์แล้วก็มาค้างที่บ้านเราสวันสองคืนนะคะเป็นปกติเป็นประจําทุกปีจะมาบ้านเราทุกปีแต่ว่าติดโควิดก็เลยสป,ปีนะคะไม่ได้มา เราจะต้องนั่งจอดรถเอาไว้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะนั่งแทรกเตอร์ไปที่ชาหาดนะคะที่นี่เราก็ไม่เคยมานะคะก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเรามากนักนี่รถจัดเพียบเลยไอ้เจ้าก็จะมาเอ็นละหกสิบลีลาก็ประมาณร้อยยสิบบาท ค่าแท็กเตอร์ค่าพาังผ่านนี่นะคะนี่ก็คือแท็กเตอร์ที่เขาขนคนขึ้น คนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะคาอาแม่จับคนเยอะมากเนี่ยเยอะข้กคนดู อันนี้คือตุรกีล้วนเลยนะคะไม่มีไม่มีต่างชาติเลยนี่คือตุรกีหมดเลยโอ้ยอย่างกับน้ำในสระว่ายน้ำเลยค่ะทุกคนแ <ớ> อนดี้ช้าลูกช้า ทุกคนคะดูเร to ่งเวถ้าถ้าทุกคนจะเข่าไอตรงซุ้มตรงนั้นนะคะคนละ6 0 0บาทต่อวัน But no no place you have to come early hmm. you will not have s m e b e d s เราต้องอยู่ที่พื้นนะคะเพราะว่ามันมันไม่มีที่นะคะทุกคนจองไปหมดแล้วเรามาช้านะ You know this one is how far is Boras? How far? First time in my life I come. <laughs> <It is. laughs> yeah. First time in my life. First time in we yeah, I came here. Yeah. I, I heard only, but I never come. Because sea is <laughs> tea for me. But this is nice. This is nice. This is nice. Yeah, is nice sand. Yeah. So. yeah, nice No nice stone. Yeah, no, no stone. I love the look. This is d a i ี y trip boats. e r i l y trip. Yes, come f จาก a กาะกาะ a คลอปัตทหลังจากที่มาถึ c แล้ววกเ r าก็จะพา o ูก้ไป n อนและกมทีนีแมทธิวลแมทธิวไหมแมทธิวไหมตอนนี้นุ่มๆนะคะกาลังรออยู่ตรงนู้นเนี่ยสั่งเป็นฝ้ายนะมากินกันแล้วคนเยอะมากรอนานมากเลยค่ะ นี่ยค่ะจะละ60บาทคแบบ่ะท,ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ตอนนี้เราก็จะกำลังจะกับเพราะว่ามันใกล้จะเย็นแล้วนะคะดูตอนนี้ก็รอขึ้นขึ้นทักเตอร์กลับ

Manu Surprise. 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 That? Yes. <laughs> I miss time for already. Really? <laughs> okay. ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่กันในครัว so today we wait to h e s e and a we come back and we gonna cook so today I gonna cook Thai food for you for taste okay yes love l y i can't wait to taste that ค่ะแล้วเดี๋ยวเพิ่นไปทำกับข้าวเลยนะคะทุกคน we g o n t a cook s t a r cook now okay o <Okay>. k <laughs> <laughs> เรามาเริ่มทำนะคะ เมนูแรกเนี่ยคนจะเริ่มจากการทำผัดเตียวหวานนะคะก็จะโรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะไม่เค็มมากอีกไทยแล้วก็คลุกอันนี้จะเป็นส่วนสะโพกนะคะแล้วก็เป็นส่วนที่นิ่มนะคะติดหนังคนจะใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่แป้งสาลีลงไปเลยแป้งทอดกรอบะคะ่ะโอเคแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราทอดเลยค่ะยังไม่ได้นะเราตัก มาเริ่มผัดกันเลยนะคะใส่น้ำมันนิดนึงใส่กระเทียมนิดหน่อยผัดให้หอมใส่หอมใหญ่ลงไปผัดให้ผักสุกนิดนึงนะคะ หนึ่งน้ำตาลทรายค่ะน้ำซ้อมใส่ชูนิดนะผัดไปเลยนะคะเราจะใส่น้ำนิดนึ่งนะคะใส่ไก่ลงไปแนละ้วก็ผุกเลย ได้แล้วหนึ่งจานนะคะผัดเปรี้ยวหวานค่ะเรามาทําผัดผงกะหรี่นะคะแบบฉบ,บับบ้านนี้เนาะใส่ผงกะหรี่ลงไปน้ําตาลน้ำมันหอยผงปรุงรสเพราะไม่มีซีอิว๊วซีอิ๊วหมดที่บ้านใส่ไข่หนึ่งฟองนมสดค่ะ น้ำพริกเผาใส่กระเทียมนิดนึงจะไม่ใส่กระเทียมเยอะนะเพราะเขากินแรงนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้ออันนี้คนใช้ไก่งวงนะคะเราก็ผัดให้สุกสักนิดนึงนะคะนึ่งนะคะเราก็จะใส่ ที่สุดสุดยากลงไปเส,ล,ปสล,ปล้วเก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะผัดจนกว่ามันจะเหือดนะคะ เราจะไม่ให้มันสุกมากพอมันขุกคลิกได้เท่านี้คุณก็จะใส่นลงไปเลยนี่คะพอขา้าเท่านี้เราก็ปิดได้เลยโอเคต่อมานะคะเป็นการทำข้าวผัดนะคะทุกคนข้าวผัดก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะคะเป็นข้าวผัดไข่ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยมันก็จะใส่แค่ข้าวไข่ขกระเทียมคะ่ะเอาไว้สําหรับกินกับกับข้าวนะคะก็เดี๋ยวเรามาทํากันเลยคะ่ะใส่กระทะพีเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวรอให้มันร้อนใส่ลงไปเลยมีไข่ไปเรื่อยๆคะ่ะจะเห็นว่าไข่ร่อนนะคะ กระเทียมลงฝาปก็ปหอยนิดนึงน้ำตาลนิดนึงค่ะผงกุ้งรสวันนี้ใช้ผงกุงรสเยอะนิดนึ่งะค่ะเพราะว่าไม่มีซอสสิ้ออกนี้ ใส่แม็กกี้นะคะวันนี้ใส่สตอสปรุงรสเสร็จแล้วก็เพิ่มไฟแล้วก็ผัดได้เลยค่ะค่ะนี่นะคะข้าวผัดไข่ไม่มีต้นหอมค่ะทุกคนอันนี้ก็คืออันนี้ไปทำเพิ่มนะคะทอดกระเทียมนะนี่ก็คือผัดเปรี้ยวหวาน นี่ก็คือผัดผงกะหรี่แล้วก็ข้าวผัดไข่นะคะมาทานกันเลยค่ะ <Yes. S 1> ค่ะอันนี้ก็คือบุฟเฟ่นะคะ <Okay. S 1> ตักได้ตามใจชอบนะคะ yes yes Mush oh. <laughs> <Not> mushroom no mushroom what is it t t o e s oh e e oh coffee right have some coffee sweet and sour oh nice s e r ย It's very hot. Very yes, good. I bring this one from Thailand. Oh. You want a tea? Yes? No. <laughs> Come not on. Not what is this honey? This one's sweet and sour. It's a fish. Chicken? Chicken. What is this one? That one is from our garden. So what about this one? This one stir fry curry. Wow. It's like very well nice. Thank you. It's nice. And yeah, mm. really that one is uh, fried rice chicken. No. That one. Egg fried rice. Egg fried rice? Yes. Mm -hmm. <laughs> good. Very good. Mm. Can I have some more? No. <laughs> It's also the old burger. Very tasty. Mm -hmm. Is it? Did mm -hmm. you ever eat Thai food in your life before? Yeah, mm -hmm. when you were here. <laughs> no, I'll try. Yeah. Oh, same here. Thai. Chinese Thai, cinnamon. So no. uh, but you go Chinese. Chinese, yeah. Some Cantonese, Chinese, but yeah, yeah yep. all across uh, India, they're usually yeah. healthy, isn't it? Yeah. Good. Did right. you teach Pat? <laughs> I about worked. how to cook our I butter. Worked. She works about. Mm -hmm. Yeah, I know. She's a chef, master chef. <laughs> but she, she know about uh, you know about Asian food. No, not You proficient about which kind of food? We're working with menus, that's like roast beef dinners and... Yeah, I like that, mm -hmm. yeah. That's going to teach you how to cook haggis, after. You need to teach me Scottish food as well. Mmm, this -hmm. is really Which one do you like most? Not including this. Mm. What Number one. What oh mm. is nice. mm. oh, this one? That one yeah. nice. yeah. yeah. is nice. Two tire. Two tire. How many spices, right? I like this one. One. Number one. Spices. matter Wonder, can you taste any food without burning? <laughs> no? Do you like spices? No. Oh, not as him. No. He's like crazy. <laughs> He's like crazy. This one, the you food know, not, taste not, taste not taste this, taste not this, not this one, is mean is food not tasty, really. We have to have this one. You can't use the food, no. You only see chili on it. Sure <laughs> is that chili? Very I think it. You want rice? <laughs> you want? Chili, <laughs> yeah, no. no, you, you, you want more? More is mm -hmm. it great? Nice. I want to make you try up level. This is the level one. <laughs> this one, level one, level, level one, one. Level one. <laughs> easy, easy. Mm. Yes, you, eat. you want rice? Yes. <laughs> Yes. Mm. It's gonna burn my eye. <laughs> it's gonna burn my eye. You <laughs> told What <do> you want? <laughs> this one. Yeah. Oh my god! Little, little pinch. pinch. A, pinch. Pinch. A pinch. pinch. A pinch. Not pinch. Oh. I'm gonna give Thai chili to. Falan, Falan, Scottish. Falanche, Falanche, Scottish. <laughs> <laughs> oh, a... oh my god! No no no. No, no, no. no, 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 half of that, half. Oh, okay. no, I'll, I'll do it. Like that. Okay. The bench. Just on the my raise. Just here. Okay. Yeah, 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 yeah. Smith, smith, smith. Probably running to your water machine. <laughs> no, not that much. Smash the water. Water, Yeah. yeah. You can do burning win. No, you are wrong. I thought you would mix more with rice. Is it hot? you need more? Mm -hmm. No, to you don't do that! Oh my goodness, how yeah. burning your inside. It's not Is very it? not very hot. Is it hot? I, think it's like no sweat. <laughs> I like onions. Yeah. You want more? No. No, no. no. no onion, You take onions. Mm. Don't take the chicken. <laughs> <laughs> you <a> Chicken too. <laughs> Tomorrow his ass gonna cry. Look at sweet running down. <laughs> you, your mouth is happy but your ass is crying. Mm. Oh. <laughs> good you spoiled spoiled man getting all this fancy cooking <laughs> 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 you like which one you didn't tell this number this one mm. this what do you call this one in Thai? It's ผัดผงกะหรี่ผัดผงกะหรี่ทุกคนผัดผงกะหรีอร่อยนะผัดผงกะหรี่อร่อยมากมากผัดผงกะหรี่ผัดผงกะหรี yes ผัดผงกะหรี่กนผัดเปรี้ยวหวานบังฟอตผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวหวาน He knows about Scottish accent very good. Scottish that from where? From where? Apartheid. Apartheid. No. Glasgow? Edinburgh. Glasgow. Edinburgh. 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 Yes. So, so I want him teach you about some Scottish accent. He's a broad you knock the neck. a broad brick, you knock the neck. This is, a bit hard. This is that. not that hard. This is not that hard. Chicken, yeah. how you say chicken? Chicken, drink. Chicken. Yeah. <laughs> It's good. It's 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 Let's get this. It's goodness. What does that mean? It's good. good. <laughs> <Yeah>. But, <laughs> this, but this, is a, this is a Scottish language. About nearly 30 years, I know him. When I was a barman in one of the hotel, he was a very young and handsome man. Look now, he become <laughs> old man. <laughs> Look this, no hair. Okay. Yeah, you yeah, forgot to say it's still handsome. <laughs> <laughs> Have onion. <laughs> <laughs> you are Mawa. It looks like you put lipstick there. <laughs> it's fun. It's fun. <laughs> it's fun. ถ้าท,ทุกคนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าของบ้าร่ตุรกินนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ